เนื้อเรื่องได้เปิดมาที่ ลุงแว่นสมาชิกสภาและพูดขึ้นมาว่าทำไมจัสติสลีกถึงไม่ขยายจำนวนสมาชิกจากผู้พันเทเวอร์ เทเวอร์เลยตอบมาว่าเพราะพวกเขาไม่ต้องการไงครับลุงแว่นเลยถามว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ต้องการล่ะเทเวอร์เลยตอบว่าเพราะเขาคิดว่ามีแค่นั้นก็พอแล้วอีลาผู้ช่วยของเทเวอร์เดินเข้ามาเหมือนทีมเซเว่นของคุณสินะคะ เทเวอร์เลยบอกว่าทีมเซเว่นเป็นเรื่องลับสุดยอดนะเอ็ดด้าอ๋อมันชื่อเอ็ดด้านะครับขอโทษครับที่ออกเสียงผิดตั้งแต่ตอนแรกก็จริงๆแล้วมันชื่อเอ็ดด้านะผู้ช่วยของเทเวอร์ป้าแว่นสมาชิกสภาคนแล้วพูดขึ้นว่าเดียนให้ทุกคนทราบดีนะครับว่าจัสติสลีกเป็นเพื่อนสนิทกันเรายินดีมากที่เป็นแบบนั้นแต่พวกเราคิดว่าคุณน่าช่วยให้พวกเขาเปิดใจรับสมาชิกใหม่ได้นะคะคุณเทเวอร์ เทเวอร์เลยบอกว่าคุณต้องการให้คนของคุณเข้าไปในจัสติสลีกอีกแล้วหรอลุงแว่นอีกคนเลยพูดว่าเรากำลังพูดถึงใครบางคนที่เป็นมืออาชีพและทุกคนสามารถให้ความเคารพเหมือนที่คนอื่นมีและให้โอกาสสมาชิกจัสติสลีกเทเวอร์เลยบอกว่าเป็นทั้งมืออาชีพและน่าเชื่อถือแบบซูเปอร์แมนแบทแมนวันเดอร์แมนมีคนแบบนั้นอยู่ด้วยงั้นหรอคนนี้เลยครับผู้พันเทเวอร์ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกรีนแอโร่ออลิเวอร์ควีนของเรานั่นเองกรีนแอโร่กำลังวิ่งหลบกระสุนอยู่และกรีนแอโร่ก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่ฉันมาทำบ้าอะไรที่นี่วะเนี่ยกรีนแอโร่นั้นได้ใช้ความสามารถของเขาในการหลบลำแสงสีเขียว และจากนั้นก็ได้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วก็ได้พบกับกรีนแอโร่และพูดขึ้นมาว่าเอาละออลิเวอร์ตอนนี้นายสามารถเล่นกับพระเจ้าได้แล้วนะพวกจัสติสลีกมาแล้วจากนั้นภาพได้ฉายเห็นว่ากรีนแอโร่นั้นได้มาช่วยจัสติสลีกจัดการกับพวกหุ่นเหล็กอเมโซนั่นเองแบทแมนพูดขึ้นว่าบอกยากนะเนี่ยว่าอเมโซจะหมดสติอีกนานหรือเปล่าแต่ว่า nano machine ในระบบของมันจะเริ่มฟื้นสภาพแล้วแหละซูเปอร์แมนเลยพูดว่านายรู้เรื่องพวกนี้ได้ไงโดยไม่ต้องใช้การเอ็กซเรย์แฟลชก็ได้บอกว่าก็เพราะเขาคือแบทแมนไงล่ะ จากนั้นไซบอร์กได้เสนอว่าเขาสามารถใช้พลังวาร์ปทุกคนและอเมโซนั้นเพื่อนำร่างหุ่นยนต์ไปวิจัยที่เรดรูมสถาบันวิจัยลี้ลับที่ใหญ่ที่สุดบนโลกได้แต่เดอะแฟลชขอเตือนไว้ว่าให้ระวังการวาร์ปไปด้วยเพราะว่าสองหนแล้วที่พวกจัสติสลีกวาร์ปไปโผล่อย่างดาร์กไซด์ โลกของดาร์กไซด์ครับอโพคาลิปส์แล้วก็รอให้ไซบอร์กชาร์จพลังเสร็จก่อนถึงจะวาร์ปกลับมาบนโลกได้ ภาพก็ได้จะฉายเห็นว่าพวกจัสติสลีกสู้กับพาเรมอนเหนื่อยแค่ไหนแบทแมนเลยถามว่าจากครั้งล่าสุดที่เราไปอยู่ในอโพคาลิปส์แล้วเราวาร์ปมาหมดกี่ครั้งแล้วนะ ไซบอร์กเลยบอกว่า 1,516 ครั้งก็คือ 1,516 ครั้งเนี่ยวาร์ปไปโผล่อโพคาลิปส์2ครั้ง เดอะแฟลชบอกว่าพอรับได้แบทแมนเลยบอกว่าเราก็ไปแล้วอเมโซจะฟื้นแล้วจัสติสลีกคุยกันจนลืมกรีนแอโร่ที่อยู่ใกล้ๆแอโร่เลยชมไปว่าเฮ้ยมันนี่มันสุดยอดไปเลยนะพวกนายอ่ะหุ่นยนต์อาละวาดถูกโค่นได้โดยสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงอย่างพวกนายเนี่ย พูดอะไรจากนั้นกรีนแอโร่ก็เลยพูดมาขัดว่าพูดอะไรของแกนะแอโร่กรีนแอโร่เลยเดินเข้าไปที่หุ่นอเมโซและบอกว่านี่ไงที่ฉันพูดถึงเห็นลูกศรที่ปัดที่ก้นมันไหมล่ะพวกคุณคิดว่าไง ไดอาน่าเลยเดินเข้ามาและพูดขึ้นว่ามันคงเป็นการพยายามช่วยพวกเราอย่างห้าวหาญเลยสินะคาดเดาไว้อย่างนั้นกรีนแอโร่เลยบอกว่าขอบคุณนะแม่คนสวยคุณคนรู้จักผมมาแล้วผมชื่อกรีนแอโร่สุดยอดนักธนูของโลกใบนี้ตัวเกณฑ์คนสำคัญผู้ได้รับเลือกเข้าบ้านจัสติสลีกเลยนะกรีนแลนเทิร์นเลยพูดว่าโธ่อย่ามาข่มกันเลยฉันมีพลังของแหวนเขียวนะแกมันก็แค่ยิงธนูได้กรีนแอโร่เลยพูดอวยตัวเองไปว่าฮ่าฮ่าธนูของผมมีทั้งหมด30รูปแบบเชียวนะตั้งแต่หัวระเบิดธนูโฟมยันธนูใบมีดโกนแบบสมัยก่อนนะ กรีนแลนเทิร์นเลยพูดอวดไปว่าเฮ้ยเรามีอยู่คนหนึ่งนะที่ไม่ได้ช่วยทำอะไรสักอย่างเลยไว้รอแบทแมนเหน็บกินก่อนนะแล้วเราจะเรียกแกจากนั้นกรีนแลนเทิร์นก็ได้กระซิบข้างหูแบทแมนว่า แบทแมนเราล้อเล่นนะอย่าโกรธเราเลยแบทแมนเลยว่าไม่เป็นไรเข้าใจขอบคุณนะจากนั้นซูเปอร์แมนก็ได้บอกว่าอย่าได้ประเมินคนที่ด้อยกว่าตัวเองต่ำไปเป็นผมคนไม่รีบตัดสินใจทิ้งกรีนแอโร่นะแลนเทิร์นแบทแมนเลยพูดขึ้นมาว่าซูเปอร์แมนนายรู้ดีว่าพวกเรามีเหตุผลที่ไม่รับคนอื่นเข้าทีมแล้วอัลฟาแมนพูดว่าถึงแม้ก็รับคนเพิ่มกรีนแอโร่ก็เป็นคนสุดท้ายที่เราจะก้อนเลือดไซบอร์กเลยบอกว่าคุณรู้จักเขาเหรออัลฟาแมนกรีนแอโร่บอกว่าคุณถูกต้องแล้วไซบอร์กพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อนโดยใบหน้าที่ยิ้มแย้มอัลฟาแมนกับกรีนแอโร่นั้นเคยมีเรื่องกันมาก่อนอัลฟาแมนเลยไล่ให้กรีนแอโร่ไปซะ กรีนแอโร่เลยบอกว่าอย่างน้อยก็ให้ฉันแสดงฝีมือสิให้ฉันทดสอบก็ได้นะแบทแมนเลยบอกว่ารีบเอาออเมโซไปเรดรูมเถอะทีมของเทเวอร์จะได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่สักทีแอโร่เลยบอกว่าเฮ้ยฟังผมหน่อยสิผมช่วยงานคุณได้เยอะนะกรีนแลนเทิร์นเลยบอกว่าโทษทีนะแต่ทีมนี้มีพี่เขียวแล้วถ้าเกิดอยากเข้าทีมแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นบลูแอโร่นะแล้วค่อยมาคุยกันกรีนแอโร่เลยบอกว่าเฮ้ยนี่นายล้อเล่นใช่ไหมจากนั้นจัสติสลีกก็ได้ใช้พลังของไซบอร์กนั้นในการวาร์ปเข้าไปที่เรดรูม จากนั้นเมื่อจัสติสลีกไปแล้วกรีนแอโร่ก็เลยบ่นกับตัวเองว่าไอ้พวกบ้าเอ้ยจากนั้นภาพได้กลับไปที่หนึ่งอาทิตย์ต่อมาในค่ำคืนแห่งนกฮูก Night of Owls นั้นกลุ่มจัสติสลีกและอาร์กัสได้เข้าช่วยเหลือแบทแมนต่อสู้กับพวกมันและจากนั้นกรีนแอโร่ก็ได้มาแจมด้วยกรีนแอโร่นั้นได้ใช้พลังของเขาในการยิงธนูนะครับพลังของกรีนแอโร่คือการยิงธนูแม่นเขาได้ใช้การยิงธนูของเขาเขาได้หยิบลูกศรธนูสายฟ้าขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่ตัวประกอบตัวนึงทำให้ตอนนี้สายฟ้าพุ่งเข้าไปโดนปุ่มควบคุมเครื่องบินทำให้เครื่องบินนั้นเกิดระเบิดขึ้นมาทำให้กรีนแลนเทิร์นก็ใช้พลังของแหวนเขาในการที่จะรองรับผู้คนที่หล่นลงมาจากเครื่องบินเพื่อไม่ให้ทุกคนนั้นเป็นอันตราย จากนั้นกรีนแอโร่ก็ยังไม่สำนึกว่าเอ้ยว่าไงทุกคนพาฉันเข้าร่วมทีมได้แล้วใช่ไหม จากนั้นภาพก็เลยกลับไปที่กรีนแอโร่ได้อยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลทราย และกรีนแอโร่ก็พูดถึงว่าอย่างน้อยก็ส่งฉันที่ป้ายรถเมล์ก็ยังดีนะเว้ยจากนั้นภาพได้กลับไปที่หนึ่งอาทิตย์ต่อมาจัสติสลีกได้เข้าช่วยเหลือปราบปรามพวกลัทธิปริศนากับพวกจัสติสลีกดาร์พี่สอนกรีนแอโร่ของเรานั้นได้เข้ามาโผล่แล้วทีนี้ก็ได้ขอเข้าร่วมทีมจัสติสลีกเหมือนเดิมแต่คำตอบก็ยังโดนปฏิเสธอยู่เหมือนเดิม จากนั้นภาพได้กลับไปที่กรีนแอโร่นั้นกำลังอยู่ในถ้ำธนูของเขาก็คืออย่างแบทแมนจะมีถ้ำค้างคาวใช่ไหมแอโร่ก็มีฐานลับส่วนตัวเขาคือถ้ำธนูของเขาคันชื่อกับแบทแมนอ่ะผู้พันสกิปเทเวอร์ได้ปรากฏตัวขึ้นและบอกให้กรีนแอโร่เลิกความคิดที่สามารถเข้าจัสติสลีกไปซะกรีนแอโร่ก็ยังจะยืนยันว่าเขาต้องการที่จะเข้าจัสติสลีกจริงๆ จากนั้นกรีนแอโร่ก็เลยระบายว่าถึงแม้จะพยายามอยากจะเข้าจัสติสลีกขนาดไหนพวกมันก็ไม่ยอมรับเลยสตีฟเทเวอร์ก็เลยบอกไปว่าอย่าเสียใจไปเลยออลิเวอร์ความสามารถของออลิเวอร์นั้นสามารถช่วยงานอื่นได้และเขามีทีมฮีโร่อีกทีมนึงที่สามารถทำให้กรีนแอโร่นั้นซึ่งเดาได้เลยว่าอาจจะเป็นทีมซูเปอร์เซเว่นนั่นเองนะครับที่เอ็ดด้าเคยพูดถึงตอนแรกจากนั้นภาพได้กลับไปที่วอชทาวเวอร์แบทแมนได้พูดถึงว่าเทเวอร์จะจัดการเรื่องกรีนแอโร่เองวันเดอร์แมนเลยบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่เขาทำมาเสมอซูเปอร์แมนเลยบอกว่าผมคิดว่าเราน่าจะรับเขาเข้ามาพิจารณานะอัลฟาแมนบอกว่า เป็นคนอื่นได้นะแต่ว่าไม่ใช่กรีนแอโร่แน่นอนซูเปอร์แมนเลยบอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่เขาอัลฟาแมนข้างนอกนั้นยังมีอีกหลายคนที่สามารถช่วยงานของเราได้กรีนแลนเทิร์นเลยบอกแบบว่าอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะแบทแมนบอกว่า ครั้งนี้ฉันเห็นด้วยกับแลนเทิร์นนะเราก็รักษาภาพลักษณ์ของเราเอาไว้แฟลชเลยบอกว่าแต่โลกคือเป้าหมายที่เราต้องปกป้องโลกไว้ไม่ใช่หรอแบทแมนเลยบอกว่าซึ่งเราไม่เคยพลาดเลยนะแฟลชในการปกป้องโลกทุกครั้งน่ะกรีนแลนเทิร์นบอกว่าจริงด้วยฉันเห็นด้วยกับแบทแมนหรือฉันเสียสติไปแล้วเนี่ยใครก็ได้ตบหน้าฉันทีเพราะว่าปกติกรีนแลนเทิร์นกับแบทแมนนั้นเขาชอบทะเลาะกันมันเป็นคู่กัดกันในประจำทีมจัสติสลีกอะแบทแมนเลยบอกว่าเราเสี่ยงไม่ได้ทุกคนการรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนที่เรารับคนอื่นเข้ามาในทีมจัสติสลีกซึ่งมันจบไม่ค่อยสวยนักซูเปอร์แมนโดนตาของฮันชิแมนฮันเตอร์ยิงกรีนแลนเทิร์นโดนฮันชิแมนฮันเตอร์จับอัลฟาแมนพยายามที่จะเข้าไปแทนฮันชิแมนฮันเตอร์แต่ก็ไม่สามารถเป็นผลอะไรเลยแบทแมนเข้าไปดูอาการของเดอะแฟลชนี่คือภาพการต่อสู้เมื่อในอดีตที่เคยรับมันชิแมนฮันเตอร์เข้าสู่ทีมขอแทรกนิดนึงนะครับคือมันชิแมนฮันเตอร์นั้นแพ้ไฟนะครับนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยเพราะเหตุการณ์นั้นทำให้จัสติสลีกนั้นไม่ยอมรับคนอื่นเข้ามาในสมาชิกทีมอีกเลยส่วนมันชิแมนฮันเตอร์หลังจากจบเหตุการณ์นั้นไปเขาก็ได้ไปอยู่กับกลุ่มสกอมวอตนะครับเพราะเขามองว่าพวกจัสติสลีกนั้นไม่มีความพร้อมอะไรเลยในการที่จะปกป้องโลกขอแทรกเกร็ดความรู้เล็กน้อยท้ายคลิปนะครับถ้าเกิดใครเคยดูทีวีแอโร่นะครับ Green Arrow The Series ที่เป็นซีรีส์ Arrow ซีซั่น1ถึงซีซั่น8นะครับที่เป็นออลิเวอร์ที่เป็นคนแสดงนะอันนั้นน่ะคือการเอาบทของแบทแมนมาใส่แล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบเขาฉายแบทแมนนะครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อฮีโร่เป็น Green Arrow จากปกติแบทแมนเราใช้แบทกาแลนใช่ไหมไอที่ปาไปอะแต่อันนี้ใช้ธนูแทนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเหมือนแบบตัดบทมาใส่อะถ้าเกิดใครเคยจำได้นะครับประโยชน์เด็ดของมันที่ชอบพูดว่า I am Green Arrow อะไรเงี้ยนั่นแหละ ดัดแปลงมาจาก I am Batman เลยครับส่วนถ้าเกิดใครเคยอ่าน comic ฉบับเก่าๆครับที่เป็นของ Green Arrow เนี่ยคือ Green Arrow ในจักรวาลเก่าเขาค่อนข้างที่จะปากหมาพอสมควรเลยนะครับแบบ แซะเก่งนะแบบพูดได้ค่อนข้างเจ็บอะใน จักรวาลนี้ Green Arrow ในจักรวาลนี้ก็ดูค่อนข้างที่จะติ่มพอสมควรนะครับ